ความรู้สึกที่ฉันได้รับรู้ เมื่อเธอต้องจากไป เหมือนลมหนาวพัดมาในใจ ทิ้งรอยจางๆไว้ ขอบใจนะที่เคยยืนข้างกัน แม้วันนี้เหลือเพียงแค่ความฝัน ขอบใจนะที่เคยจับมือฉัน ให้หัวใจได้เต้นเป็นจังหวะนั้น ทุกถ้อยคำที่เธอเคยบอกไว้ ยังวนเวียนในใจ
ว่า
มาสัมภาษณ์ แฟนอาร์เซนอลที่แพ้เมื่อคืนนะครับ เป็นไงบ้าง
แพ้ แมนยูเล่นดี
นายสบายดี อ๋อจอ
แต่ยังดีที่ว่ามีตุนไว้อีกสี่แต้ม
สี่แต้มหมายความว่า
หมายความว่าก็ยังมีโอกาส
อีก15นัดถ้าชนะทุกนัดใช่ไหม
ถ้าชนะ ก็น่าจะแชมป์อ่ะ
ไอ้จ้า
เพราะว่านำอยู่สี่แต้มไง
อ๋อ
ถ้านายพูดถึงแบบชนะทุกนัดนะ
โอเค อ๋อช่วยบอกเลยว่าปีนี้จะได้แชมป์แน่นอน
ไม่แน่นอน
เอาไม่แน่นอนเหรอ
ไม่แน่นอน
โถเอ้ย โอเคโอเคก็ช่วงนี้แข่ง3นัดแพ้ไป2แล้วก็
เสมอเสมอเสมอสอง
แพ้ไป 1 เสมอ ทำแต้มหายไปเยอะเลยนะ
เยอะเลย
แต่พูดถึงอาร์เซนอลบีบดีอยู่นะ แต่ว่ายังขาดอะไรนะ
ขาดอะไรอ่ะ
เนี่ยคิดว่าขาดอะไรถึงได้ไม่ชนะเมื่อคืน
ใจอ่ะ
ใจไม่สู้เหรอ
ไม่ค่อยไม่สู้อ่ะ
ไอ้ยา
ใช่ใจไม่ค่อยสู้
ทำไงถึงจะสู้รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ต้องพาไปอาบอบนวด
สวัสดีครับพบกับผมนะครับหัดวิ่งกับบังนินะครับ EP ที่ 83 นะครับก็ผมไม่ได้ ลงคลิปมา 2 วันแล้วนะครับตั้งแต่แมนยูชนะ อาร์เซนอลนะครับก็โอ้โห เป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อนะครับแต่ว่ามันคือความจริงนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะไปบนเขากันนะครับแล้วก็ <coughs> ไปเจอกันที่บนเขาเลยครับ ครับ ลุยกันเลยครับพวกเรา
พบกับ โค้ชใหม่นะครับ อีไมเคิลคาริก
Hello.
อาจารย์ ทำไม เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับแมนยู
มัน
พอเปลี่ยนโค้ชแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
สปิริตมันเกิดสปิริต
อ๋อสปิริตทีม
มันเกิดสปิริตก็มาในทีมก็สปิริต คำว่าสปิริตนี่มัน คือทุกคน เขาเรียกว่ามีอิสระมีอิสระ
อ
ใช่ไหมื มีอิสระ
ม
บูโน่ ก็
ไม่ต้องเล่นเกมรับแล้ว
ไม่ต้องรับบุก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 เต็มตัว
บุกอย่างเดียว
เอ็มโบโมก็ หลอกล่อไปเต็มตัว
เป็นกองหน้าไปเลย สไตล์ไอดิโคไปเลย
คุณย่าก็ได้สาย
คุณยายได้ยิงไกลอ๋อ
เห็นไหม
ใช่ใช่
เห็นไหมคุณย่าก็ได้สาย
อืม
ไมนูก็ได้กลับมาเกิด
ไมนูก็กลับมาคุมแดนกลาง
ได้ไหม แล้ว
สัมภา
ไอ้นูอีก ลีนีโอ ลีโอ
ดอกูเจ็บพัก10 สัปดาห์ครับพี่
อ๋อลีดิโอ
เจ็บแฮมสตริงครับ
ดอกู ไม่มีปัญหาแต่ว่า นู่นซัดมันสองนัด
ใครครับ
โดกู
นั่นแหละดอกูเจ็บครับพักสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นั่นไอ้แกพักไปแกทำงานนี่
ให้แกพัก3 เดือนนะ
ไอ้พักไปเลยไอ้พักไปเลยคือสุดยอดแล้ว
<laughs>
ไอ้ไหมโอ้ดูลูกนั้นเนี่ยซัดแบบผีจับยัดอ่ะ
อืม
เขาบอกอะไร อะไรล่อเต็มแข้งอะไรหวดเต็มข้อ
โอ้เต็มข้อ
หวดเต็มข้อ
ล่อเต็มแข้งครับโอ้โห
ล่อเต็มแข้ง บอลนี้ วิถีบอลนี้ คานเกือบหักอังคิดดู
หรือว่าพอแมนยูอันดับ4พี่มาเช้าเลยนะ
มาเช้าๆเลยมาเช้ามาเช้า
เปิดตัวทันที
เปิดตัวแล้วนะนี่เปิดตัวแล้ว
อื
บอก
ม
ผมบอกแฟนพวกพี่ๆไปแล้วว่าตอนนี้ผมขอเปิดไฟเลี้ยวแซงหน่อยนะ
ไอ้จ้ะ
เปิดไฟกระพริบปุ๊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 บแล้วก็ปา
เออ เออ
ดหน้าเลยพลึบเข้าไปเลยโอ้โห
เออ
พวกพี่ๆหายหมดเลยดู
เอา
หายไม่กล้ามาเลย
อืม
พวกพี่ๆหายเลยไม่มาเลย
อ๋อเขามาช่วงตี 4ตี 5พี่
นั่นแหละมาแล้วก็หายไปเลยพอสว่าง
เขาก็ พอเช้าก็รีบ
แล้วก็หาย
เหมือนเราแต่ก่อน
ใช่ไหม พอเจอแดดนี่พวกพี่ๆหายหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น What happened ฝรั่งบอกว่า What happened
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
<laughs>
ทำไมพวกผีมันออกมาเจอแสงได้เมื่อก่อนผีนี่จะไม่ค่อยเจอแสงนะ
อืม
สังเกตไหมผมจะมาตั้งแต่ตี 4พอสัก6 โมงผมก็จะหายไปแล้วเพราะผมแพ้แสง
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ผมมันโคตรคู่สู้แสงเลยนะ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้ดูมีชีวิตชีวามันทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดนะ
โอเคโอเค
แล้วหนาวด้วยนะหนาว
หนาวอันดับสี่
ดู หนาวอันดับสี่แล้ว บ้านเริ่มอยู่ลงน้ำแข็งแล้ว
<laughs> อันดับสี่เริ่มหนาวอ๋อ
สมัยก่อนนี่อยู่ไอ้นู่นนะไอ้ อะไรอะ
อันดับ
บ้านอยู่ใกล้กับ
ลงทาน
โรงงาน ตากปลาเค็ม
อ๋อตากปลาเค็ม
ตากปลาเค็มซักผ้านวมอะไรแบบนั้นเลย
อื
เออ
ม
ใช่ไหมตอนนี้โอ้ยอยู่ใกล้โรงน้ำแข็ง หนาว
เอ๊ะตอนแรกผมนึกว่าพี่หายไปเพราะว่า เมียห้ามไม่ให้วิ่ง
ไม่ คือเมียบอกว่าช่วงนี้
<laughs>
ตากแดดใช่บ้าง
อ๋อ
ใช่ไหม ตากแดดได้บ้างคือต้องเจอแดดอะต้องเจอแดดบ้าง
อ
ใช่ไหมื
ม
ต้องให้มีแสง ให้มีออร่าบ้าง
อ๋อ โอเคโอเค
แต่ช่วงนี้หนาวอะไรเขาเรียกอะไรโซยุโซยุอะหนาวนี่
โซยุโซยุ
โซยุใช่ไหม
โซยุนี่มันไอ ซีอิ๊วไหมอะพี่
<laughs> ไม่เลยไม่เลย
<laughs> โซยุเหรออ๋อโซยุเหรอ
ไม่หนาวนี่หนาวนี่เขาว่าอะไรโซยุ
เหล้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
หนาวนี่ก็พูดว่าไงหนาว
เย็น
ภาษาลูเมีย
ลูมีซิโยไหมซิโย
ซืออะไรนะ
ซือโยไหมซือโย
ซือโยเหรอ
ซือโยว่าเย็นไหม
ไม่รู้เลยภาษาลูมีผมถามเจ้าของภาษาแล้ว
ซือโย <laughs> บอกภาษาไทยพี่ <laughs> ซิโยซิโยอ่า
ซู โยหนาวหนาวมากเลยตอนนี้หนาวแต่ แฟนปืนก็เริ่มสะทกสะท้านแล้วนะ
เหลือสี่แต้ม
แล้วสี่แต้มนี่ลำหน้าจะขาเกร็งแล้วนะเตะไม่ค่อยเป็นแล้วนั่น
ใช่แต่ว่าฟอร์มเขายังดีนะฟอร์มเขา
ดี
บีบเขาบีบเกมจนแต่ว่าเราก็สบายนะไอ้เจอ
ไม่มันบีบแล้วมันบีบแบบ
แมนยูเราเฉยๆอ่ะ
อะไรอ่ะก็เรียกว่ากำปั้นรั่วลมอ่ะเห็นไหมนี่
ไอ้จ้าไอ้จ้า
รั่วลมรั่วลมเห็นไหม
อ๋อบีบไม่ได้หรอกไอ้จ้า
มัน บีบไม่ได้ยิ่งบีบยิ่งเจ็บอ่ะเพราะว่าแม่งมันมีหนามอ่ะเอ็มโม่เห็นไหมหนามมันเยอะไอ้โมโม่อ่ะ
ไอ้จ้า อ๋อเอ็มโบโมนะ อ
พอยิ่งบีบมันบีบลูกมะกอกอ่ะ
ืม อ๋อ
โอ้โห ต้องปล่อยอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม มันไม่ได้ยิ่งบีบยิ่งลน
แผนผีเราเริงล่าเลย
บีบแล้วยังรนอ่ะ ทีมฟอร์มแชมป์อะไรส่ง
อ่า
กองหลังส่งให้คู่ต่อสู้
อ่า
นี่ก็เรียกว่า press แบบเบาๆนะ
อ๋อ
press เบาๆ press ไม่ใช่ถึงตัวนี่ press แบบดักทางอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหม press ดักทางแค่เจอ press ดักทางแค่นี้ ถึงขนาดนั้นผมว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เต็งแชมป์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไป
ผม
เรื่องวิ่งพูดเรื่องวิ่งต่อพี่โอ้มีพูดแต่เรื่องบอล
ว่านะ เราต้องไปถามรุ่นพี่อ่ะโซแคมเบล
โซแคมเบะ
มาตินคีโอนอะไรพวกนี้
อืม
ไอ้พวกนี้มันยืนยังไง
อ๋อ
ใช่ไหม ถ้าแมนยูก็ต้องไปถามแกรี่ปัสลิเตอร์
แกรี่
เกิดทันไหมเกิดทันไหม
ทานแกรี่พาส แกรี่พาสเตอร์ผมเคยดูอยู่
แกรี่ปัสลิเตอร์ยืนคู่กับ
เวลามันเล่นมันชอบกอดกอดนักเตะอะเวลามันเล่นอะ
ตอนนั้นสตี ฟบูธสตีฟบูธอย่างเงี้ยเห็นไหม
สตีฟบูส
เห็นไหมสตีฟบูธยืนกับแกรี่ปาเลเตอร์ก็ใช่
นี่รุ่นเก่ามากเลยนะ ดูจากหน้าแล้วก็น่าจะเก่าจริง
เก่าเลยยืนคู่กับแกรี่ปาเลเตอร์สตีฟบูธนะแบบ
<laughs> อ๋อสตีฟบูสแกรี่พาลิสเตอร์
ปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊ก
แล้วก็เดนิสเออร์วิน
ดูบอลไม่ มีทรงใช่ไหม
อ๋อ
เดนนิสเออร์วินแบ็กไงใช่ไหม
แบ็คขวานี่ใครนะตอนนั้น ไม่รู้
พอลปาร์เกอร์
ปอลพาร์เกอร์โอ้นี่รุ่นเก่าจริงนะเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
นี่ฝั่งนี้
ตัวแต่เกมอะพี่ตัวแต่เกม
ตัวเล็กๆกับพอลปาร์เกอร์ตัวแต่เกมพอลอิว
พอลอินโอพอลอินโอใช่แต่ก่อนอยู่
เห็นไหมพอลอิน
อ๋อนี่รุ่นเก่าโบราณเลยครับ
กองหน้านี่มักฮิว
มาร์คฮิลโอ
เห็นไหม้ นี่กองหน้านั่นนะ
ลีชาร์ปโอ้โหนี่รุ่นเก่ามากเลยนะ
ลีชาเห็นมักฮิวเห็นไหม
อื
เนี่ย
ม
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมถ้าทันยุคนี้นะผมทัน
<laughs> น่าจะ55 ปีอย่างต่ำ
ผมดูครั้งแรกนะผมดูครั้งแรกผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกก็ตอนที่
น่าจะเป็น
นอร์แมนไวท์ไซด์
อ๋อแล้วแม่ไวไซ โอ้นี่
รู้จักนอร์แมนไวท์ไซด์ไหม
เคยรู้แต่ตำนานแต่ไม่เคยเห็นเขาเล่น
นอร์แมนไวท์ไซด์เนี่ย
กองหน้าใช่ไหมอ่ะ
มันเป็นหน้าต่ำอ่ะคล้ายๆกับบรูโน่ตอนนี้
ที่ว่ายิงแรงๆใช่ไหมเคยดูคลิปอยู่
มันเป็นคล้ายๆหน้าต่ำคล้ายๆตอนกับบรูโน่ตอนนี้แหละ
อืม
สมัยก่อนนะพวกพี่ๆก็รุ่งเรืองมากเลยนะยุค 80เนี่ยนะยุค80 พวกพี่ๆก็รุ่งเรืองมากเลยแบบโอ้ยสมัยนั้นมีจอห์นอันลิดมีเอียนลัดมีอะไรพวกนี้นะ
โอ้ อ๋อยุค 80 จอห์นบาร์ น จอห์นบาร์
โอ้จอห์นบานมันมายุคหลัง
ปีเตอร์เบสซี่อ๋อ
ปีเตอร์เบลลี่มายุคหลังแล้วมายุคหลังแล้ว
ยุคหลังโอ้นี่ยุคหลังอ่ะปีเตอร์เบสซี่
ยุคหลังแล้วมันจะเข้าใกล้90แล้ว
โอ้โหนี่รุ่น
จอห์นบานเนี่ยนะ
นี่เก่าจริงเนี่ยน่าจะ60 ปี
85ปี 85
พี่น่าจะ70 ปีแล้วอายุ
ปี85นะปี85ปี85ในชิงเอฟเอครับกับพวกพี่ๆ
85เลย
85 1985ชิงเอฟเอครับกับพวกพี่ๆ
โอ้โหนี่รุ่นเก่ามากเลยดูบอลแต่เกิดเนี่ย
พวกพี่ๆ แล้วทีนี้ก็ส่งไอ้เจ้าหนูโนแมนไวไซลงมา
โอ้นี่เขาเป็นเจ้าหนูเหรอจอแมวไว้ไซ
ก็เป็นเจ้าหนูตอนนั้นน่ะเป็นไอ้เจ้าหนูโนแมนไวไซลงมาปั่น
อ๋อ
ตอนนั้นนะกองหลัง
นี่รุ่นเก่ามากเลย
นะตอนนั้นนะสตีฟนิโค
โอ
สตีฟนิโคนี่เป็นกองหลังของพวกพี่ๆนะตอนนั้นนะ
้ อ๋อ
สตีฟนิโคแล้วประตูนี่ คุณพี่บรูซกอฟเบลล่า
อ๋อบุ
ทันไหม
แต่ตัวนี้ทันตัวนี้ทัน
บรูซกอฟเบลล่าเนี่ย
กับ
เป็นประตูของพวกพี่ๆ
ในประตูนี่อายุยาวนะ เล่นยาว
ทีนี้ โดนนอร์แมนไวไซ
ปั่น
ปั่น ฟางเข้าไปโอ้โหสามเหลี่ยมเลยตอนนั้น
เหมือนคุณย่าแล้วเนี่ย
โอ้โหน้องๆคุณย่าเลยแต่ว่าไอ้คนที่ส่งให้ตอนนั้นเคยได้ยินไหมไบรอันรอบสันตัดเกมมาได้
อ๋อ เคยได้ยินได้ยิน
ตัดเกมมาได้บอลมันตุ๊กกุ๊กกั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 กมาเข้าเท้านอร์แมนไวไซปั่นโป้งเดียว
แต่อัมรัส
1-0 ได้แชมป์เอฟเอครับ
โอ้โหอันนี้ตั้งตอนที่อเล็กเฟอร์กูสันคุมไหมพี่
โอ้ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ก่อนตอนนั้นรู้สึกว่า รอยแอตกินสัน
อ๋อไอ้สันโอ้นี่เก่ามากเลย
แฟนผีตัวจริงไหมล่ะเราเนี่ย
อื ม
รอยแอตกินสันเนี่ยรอยแอตกินสันเนี่ยเป็น
ไม่ใช่เก่าธรรมดานะโบราณด้วย
รอยแอตกินสัน
<laughs> รุ่นเก่าโบราณเลย
แล้วทีนี้ มันประจวบเหมาะกับ สมัยก่อนนะมันมีหนังสือก็เรียกว่า กีฬาเอสการ์ตูน and การ์ตูนอ่ะกีฬา and การ์ตูนอ่ะ
อ่า
มันมีคอลัมน์อยู่คอลัมน์หนึ่ง รอยแห่งโรเวอร์
โอ้
รอยแห่งโรเวอร์
คอลัมน์นี้น่าไม่มีใครรู้จักนะ
ตอนนั้น มันจะมีการ์ตูนนะ
เป็นการ์ตูน
มันจะมีการ์ตูนวาดนี่แหละมันจะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะออกนะตอนนั้นนะ
อ๋อ นี่ย้อนเวลากลับไปนะ
ย้อนเวลากลับไปที่ผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเรื่อง
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้ มันมีแมนเชสเตอร์โรเวอร์
แมนเชสเตอร์โรเวอร์
แมนเชสเตอร์โรเวอร์
การ์ตูนเหรอ
สมัยก่อนเป็นการ์ตูนนะ
อ๋อ
เป็นการ์ตูนมีแล้วก็จะมีแบบ รองเท้าของบิลลี่
อ๋อ
นี่ครับ รองเท้าของ
แมนยู อ่า
บิลลี่ฮามิดตีระเบิดอะไรพวกนี้นะแล้วทีนี้มันประจวบเหมาะกับว่า <coughs> มันมีหนังสือ story อยู่เรื่องหนึ่งว่ารอยแห่งโรเวอร์
อืม
แมนเชสเตอร์โรเวอร์ แล้วบังเอิญปีนั้นเนี่ย1985เนี่ย
อืม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
โอ้แล้วบ้านผมมันพวกพี่ๆทั้งบ้าน แล้วผมเนี่ยคนเดียวเสือกมาเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ๋อเรียวโพทั้งบ้าน อืม
คิดดูเลยคนเดียวเป็นแกะดำอยู่ในบ้าน
หายากนะเนี่ยหายากนะเนี่ย
เป็นแกะดำอยู่ในบ้านเพราะผมชอบคำว่าแมนเชสเตอร์
อื ม อ
แล้วมันแข่งทุกครั้งเนี่ยมันชนะพวกพี่ๆทุกครั้ง
ืม อืม
มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ตอนนั้นนะก็เลยติดตาม
อ๋อ
ตอนนั้น ก็ แต่ก็ได้แชมป์เอเอครับนะได้แชมป์เอเอครับผู้พี่ก็เป็นแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งช่วงนั้นโอ้พวกพี่ๆนี่ก็เป็นมา
อืม อ๋อ ก็ยังโหดนะตอนนั้น
แคนนี่ดันกลิตอะไรพวกนี้โอ้โหน่ากลัว
แคนนี่ดังกิด
แล้วมายุคหลังๆนี่
ยุคแคนนี่ดันกิดเลยเหรอ
โอ้แล้วพอมาหลังๆนี่พวกพี่ๆซื้อเปียเตอร์เบสลี่อีก
โอ้ โอ้
จอห์นบานก็ไปอีก
โอ้โห
โอ้โห
รุ่นเก่ามากนะ
แต่ว่าโดนแมนยูยิง
หมายถึงพี่นะ
4-1 ประจำโอ้แต่ว่า
<laughs> อ๋ออ๋อจริงเหรอ อ๋อ
นั่นแหละมันเจอแมนยูนี่มันแพ้ทางบอลแพ้ทางบอลแพ้ทางคู่นี้ก็บอกว่าเขาเรียกแดงเดือดสมัยก่อนเรียกแดงเดือด
อื ม อ๋อ
นั่นแหละแล้วทีนี้พวกพี่ๆเนี่ย พอหลังๆเนี่ย อะไรอ่ะเดี๋ยวนะผม
ช่วงตอนหลังๆก็คือ
ตั้งแต่แคนนี่ดันกริต
แคนนี่ดันกิด
ดันกริต
ย้ายออก
ไม่ใช่ย้ายออกนะ
ออกจากโพสต์
แคนนี่ดันกริตเนี่ย มันเขาเรียกแขวนสตั๊ด
แขวนสตั๊ด
พอแขวนสตั๊ดเสร็จปั๊บก็มาเป็นโค้ช ในพวกพี่ๆก็เลยนั่นแหละก็เลยอยู่ในยุคของเขาเรียกว่า drop ลง
drop ลง
พวกพี่ๆ drop ลง30 กว่าปีอ่ะ
drop ลงในจุดเริ่มต้นเหมือนอเล็กเฟอร์กูสันไหมจะได้ฝั่งเป็นโค้ชนะ นี่คือนักเตะ
ก็ใช่ก็ ยุค
แต่ว่าเคนนี่ดักกรีนี่เก่งมากเลยนะพี่ใช่ไหม
เก่งเก่งแค่นี้อังกฤษนี่คือเก่ง
โอ้นี่ไม่เคยรู้เลยเนี่ย ลิเวอร์พูลยังไม่รู้เลย
แค่นี้อังกฤษนี่มันก็เหมือนเมสซี่สมัยนี้
อ๋อ
เฉิดฉายก็ได้เฉิดฉาย
เคนนี่ดักกินนะ
แค่นี้อังกฤษนี่โอ้
แฟนๆลิเวอร์พูลต้องจำไว้เลยนะ
พอหลังจากแค่นี้อังกฤษ มันก็มาพวกนี้พอลแกสคอย
พอแกสคอยอยู่ลิเวอร์พูล
ไม่อยู่สเปอร์
อ๋ออยู่สเปอร์
พอลแกสคอยก็เรียกว่านักเตะสร้างสรรค์
อ๋อเจ๊ขี้เมา
นักเตะสร้างสรรค์พวก
พรสวรรค์สูง
แต่นี่อังกฤษถ้าสมัยยุคก่อนๆยุครุ่นแบบรุ่น70นั่นก็ไอ้นู่นแหละ
อืม
จอร์จเบส
จอร์จเบสที่ทันจอร์จเบสด้วยเหรอ
ตำนานแมนยูเลยจอร์จเบส
ทัน ดูจอร์จเบสเล่นด้วยเหรอ
ไม่ทัน
ไม่ทันนะ อันนี้มันคือก่อนหน้าเคนนี่ดักกริชใช่ไหม
ก่อนหน้านะก่อนหน้า
อ๋อ
พวกพี่ๆทีนี้เรากลับมายุคปัจจุบันนะยุคปัจจุบันพอยุคป๋าเนี่ย
ย้อนเวลากลับไปนะ
ย้อนเวลากลับมา ปี 90 แล้วยุค 90 แล้ว เป็นยุคของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยุค 90
<laughs> อันนี้ผมทันนะ
ได้เอ
โอเคโอเค
ริกคันโตนา เอริกคันโตนาในได้ย้ายมาจากลีดเพราะว่าเจ็บใจไปซื้อเชลเลอร์ไม่มา
ทัน เจเรอร์ไม่ยอมมานะใช่ใช่
นี่แล้วเชลเลอร์ไม่ยอมมา เชลเลอร์ไม่ยอมมาเชลเลอร์ยอมไปอยู่
นิวคาสเซิล
แบล็กเบิร์น
แบล็กเบิร์นอ๋อพาไป
ซึ่งแบล็กเบิร์นได้แชมป์ปีนั้น
อย่า
เนี่ยเสียดายป๋าเลยแบบ ไม่ไหนไหนไม่มาก็ ไปล่อ เด็กศิษย์เก่าของนิวคาสเซิลมาเลย
เอดิโค
ก็คือแอนดี้โค
อืม
แอนดี้โคมายืนคู่กับดับไบยก เห็นไหม9 ปีหลังจากนั้นมาป๋าฟาด3แชมป์เลย
อ๋อ
3แชมป์เลย1999
999
โอ้ผมนี่ไม่นอนเลยนะไม่นอนเลยคืนนั้นไม่นอนเลยเฝ้าดูกับบาเยิร์นผมว่าน่าจะพลุนเลยไอ้เหี้ยแม่ง
คืนนั้นใช่ไหม ตีสองรู้สึกตอนนั้น
แต่บาเยิร์นมันแม่นเสาแม่นคาน
อืมเยนคอลเลอร์ไม่ใช่เยนคอลเลอร์ใครนะ
โลทาแมตเทวุฒไหมตอนนั้นนะ
ถ้ามาเจอออกทีนึงจบเลยครับโอ
โล้ทาแมตเทวุฒ
แมนยูเป็นแชมป์เลยครับ
โลทาแมตเทวุฒเจอสองสำรองเท็ดดี้เชลลิงแฮมกับ
อืม เอเลโกนา
โซชา
อ๋อ
สโรชา
<laughs> โอ
อ้ยากจะหัวเราะอยากจะหัวเราะ
ย้อนเวลากลับไปนะครับ ย้อนเวลากลับไปกับลุงไก่
เห็นไหม
โอเค
นี่เลย
พูดเรื่องวิ่งบ้างดีกว่าพี่
เรื่องวิ่งเหรอวันนี้ก็จะมาโซนสอง
วิ่งโซนสอง
โซนสองโซนสองอ๋อมาจะมาอาบแดดเนี่ยจะเริ่มเหนือ7 โมง
พี่ทำงานกี่โมง
วันนี้เหรอ
ไม่ทำงาน
วันนี้ทำแล้ว
อ๋อทำแล้วใช่ไหม
ทำแล้วนะ
อืม
ทำแล้วผมเป็นสายสืบวันนี้
อ๋อเป็นสายสืบ
คุณคนนี้คุณ แชมป์100 โลไหมคนนี้
ไอ้จ้า
100 โลหรือเปล่าคนนี้100 โลหรือเปล่า
เขาเป็นนักวิ่งเทรล100 กิโล ที่เชียงใหม่
เทลร้อยคนนี้เทลร้อยผู้หญิงคนแรก
คนแรกของที่ไปเล่นเทรลร้อย ไอ้ยาไอ้ยาเขิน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 
เขิน ไม่คนแรกของอะไรวะตรงนั้น
ผมก็ว่าใคร <laughs> อัง อังเรานี่เอง
คนแรกของหมู่บ้านบ่อน้ำร้อน
ไอ้จ้า
เห็นไหมมันมีคนแรกไงใช่ไหม เหมือนผมเนี่ยมนุษย์คนแรก
ที่
ของอำเภอเบตง
ที่
ที่วิ่งมาราธอนต่ำกว่า3 ชั่วโมง
จริงเหรอ อันนี้เรื่องจริงเหรอเนี่ย เป็นตำนานเลยเนี่ย
เป็นตำนานเลยนี่ผมนี่คนแรกไง
อ๋อ
คนที่สองก็เทคนิคการแพทย์
อ๋อ
เราพูดถึงบุคลากร
คนนี้ไอ้นี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
เบตงนะ
น้อยกว่า3
ที่
ชั่วโมงเหรอ
ต่ำกว่า3 ชั่วโมงมาราธอนน่ะ
เฟสเท่าไหร่พี่
415
415เหรออ๋อ
415 ยาวๆนี่ เห็นไหมมันมนุษย์คนแรก
ไม่ธรรมดานะ
แล้วผมนี่นะยะลามาราธอนที่ก็จัดครั้งแรกนะ
อืม
ผมอสองนะ
อืม
เทคนิคการแพทย์นี่
วิ่งด้วยกันเหรอ
สนามนั้นวิ่งด้วยกัน
อ๋อสนามด้วยกัน
เทคนิคการแพทย์นี่
ใครเข้าก่อน
ผมแหละผมนี่ผม
ชอ
ผมคนที่สอง
อ๋อ
คนที่สาม สี่เทคนิคการแพทย์น่าจะจำไม่ผิดน่าจะป.5
อ๋อนี่ไม่ธรรมดานะ
ก็คือคนที่ห้านะของทั้งหมดที่ทำการแข่งขัน
ธรรมดาไม่ธรรมดานะถ้าไม่ธรรมดา
ดูแลนี่ผมรอตอนนี้เขาไปเก็บตัวอยู่แม่สรวย
แม่สลวย
แม่สรวย
อื
ไม่ผมออกเสียงสูงไหมแม่สรวย
ม แม่สลวย
แม่สรวย
ถูกครับถูกครับ
ตอนนี้เขาไปเก็บตัวอยู่
แม่สลวย
เก็บตัวอยู่เขารู้สึกว่าเขาจะ
เข้าไป
กลับมาล้างตานะเพราะว่ามีฝุ่นเข้าตากลับมาล้างตาไอ้เทลร้อย
อืม ร้อยไมล์
ไมล์อะไรสักอย่างนี่แหละ
อื
ตอนนี้เขาก็
ม
ไปเก็บตัวอยู่
ฟิตเนสทุกวันเลยไปเล่นไปทำท่าสควอตตอนเย็นๆ ทุกวันเลยแอบซุ่มนะซุ่มไม่ให้ใครรู้
ซุ่ม
แต่ว่าผมรู้ว่าผมขับรถผ่านทุกวันผมไปซื้อของกินไงแถวนั้น
อ๋อไม่เขา
เย็น
บอกว่าให้เวทมือให้เยอะหน่อย
เวทมือเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไม่โพไม่ได้เหรอ
เวทมือนะมือ
ใช่ไม่โพแล้วนี่
ส่วนมากแกจะ มือจะอ่อน
อ๋อมือแกอ่อน
อ่อนที่มืออ่อนที่มือ เพราะว่าผมดูแล้ว
อ่อนที่มือ
ปีแรกนี้
มือแหก
แหก ปีสองนี่หัก
มือหักมือปีที่สามแล้วพี่ มือหลุด
ไม่รู้ แต่ปีนี้น่าจะ มือแข็งกันแหละ
โอเคพี่เฮ้ยผมว่ากลับเลยแล้วมั้ง
มือแข็ง ได้
7 โมงแล้วผมเป็นทำอาหารให้ลูก
วันนี้ตกลงว่าเรา
ไม่ได้คุยเรื่องบอลกันทั้งวัน
<laughs> หัวเราะแบบ บอบู
<laughs> โอเคเว้ย ครับก็วันนี้วิ่งไป5 กิโลแล้วครับ แล้วก็เจอพี่ไก่แล้วก็โมอยู่กันตั้งนานนะครับ <laughs> ก็ โอเคครับแบบตอนเช้าก็แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่นะครับ